สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวและเริ่มต้นครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผม
แนะนำตัวก่อนเลย
ครับ สมชายโสภาครับหรือว่าพี่แดงเรียกพี่แดงสั้นๆครับผม
ครับพี่แดงครับตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลดอนลานครับ
อำเภอ
ผักไห่
จังหวัด
พระนครศรีอยุธยาครับ
และแน่นอนครับแปลงนาข้าวที่เราเห็นด้านหลังของพี่เนาะ
ครับผม
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ตรงนี้20ไร่ครับ
20 ไร่
ครับ
นะครับ แล้วก็ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอะไรอย่างไรครับ
ก็ มีปัญหาเรื่องการจุดซังเกษตรไม่ให้จุดก็เลยลองมาใช้บาวดูเพื่อย่อยสลายซังครับ
ใช้ไปกี่ขวดครับ
3 ขวดครับ20ไร่
ใช้ไป3 ขวด20 ไร่
ครับ
หมักไปกี่วันครับ
ตอนนี้ประมาณ10 วันครับ
หมักไป10 วันผลลัพธ์คืออะไรครับ
ครับ ก็คือฟางย่อยไปหมดแล้วแล้วก็ได้เทือกมาเป็นแบบนี้ครับ
นะครับได้เทือกมาเป็นแบบนี้ดีหรือไม่ดีครับ
ดีครับดีครับ
มันดียังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึง
นี่ผม ก็คือเทือกเละดีแล้วก็ซังที่ปกติมันจะต้องลอยอันนี้ไม่มีครับซังย่อยไปหมดแล้วครับ ครับ
นะครับถือว่าเป็นทางออกของเกษตรกรที่ไม่สามารถเผาฟางเผาตอซังได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีเลยครับแล้วก็ยังช่วยเพิ่มปุ๋ยในดินด้วยไหมครับ
ก็น่าจะเพิ่มด้วยแหละครับเพราะว่าดูแล้วดินดีมาก เทือกสวยงามครับ
ครับเดี๋ยวเอาใจช่วยครับเดี๋ยวเราก็จะมา
ครับ
เริ่มต้นหว่านข้าวนะครับ
ครับ
ปลูกข้าวบำรุงกันต่อไปเนาะ
ครับผม
แต่ตอนนี้ดินดีแล้วครับและที่สำคัญไม่ต้องเผาฟางเหมือนแต่ก่อน
ใช่ครับ
นะครับต้องขอบคุณพี่แดนมากครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ